สวัสดีครับ ผมช่องกูแบสาแม แทรกเตอร์นะครับ มาชมกัน KOMATSU PC สี่สิบห้าขีดหนึ่งนะครับ มาดูเล็กพริกขี้หนูทำงานครับ ทีมงานกูแบสาแม แทรกเตอร์นะครับ ทำงาน มาดูการขุด ดิน ในคูระบายน้ำนะครับเพื่อจะทำคูระบายน้ำใหม่นะครับ พี ซี สี่สิบห้าขีดหนึ่งตัดดิน ใส่หกล้อร็อกกี้ ร้อยหกห้านะครับ ก็พิกัดทำงานพิกัดทำงานก็อยู่ นราธิวาสเหมือนเดิมนะครับอยู่ในอำเภอเรือเสาะนะครับ ตำบล ตำบลละโลนะครับ ก็ช่วงบ่ายแล้วครับบ่ายๆแล้วครับ คนขับก็เป็นทีมงานของหจกละโลนะครับ ใส่บุเก๋ ยี่สิบห้าเซนนะครับ อ่า คูน้ำก็สามสิบเซนนะครับก็ใช้บุเก๋ยี่สิบห้าเซนนะครับตัดดิน ก็ปุกกี้มีหลวมหน่อยนะครับ ดูโชเฟอร์นะครับ มีบุหรี่ที่ปากด้วยครับ ก็ประสานงานได้นะครับ งานขุด งานปรับที่ ก็ประสานงานได้นะครับ ประสานงานได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด นะครับ ประสานงานได้นะครับ ปรับที่ขุดดิน ถมดินได้นะครับ ประสานงาน ไม่เลือกงานนะครับ ข้ามจังหวัดก็ไปนะครับทำงาน ก็ฝากช่องด้วยนะครับกูแบสาแม แทรกเตอร์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ ก็วันนี้ มีแค่นี้นะครับมารีวิวรถ ทีมงานกูแบสาแม แทรกเตอร์นะครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับช่อง YouTube ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ทางเพจก็มีนะครับ ทางช่อง YouTube ก็มีนะครับ ก็วันนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ